เมื่อเด็กหญิงหยองได้เลี้ยงแมว เอา
ก็ยังกินกัน แซ่บโนมาเสียแปลกไปตอนอยู่แซ่บโน
รอตลาดเปิด
ตั้งวง
บอกมันตั้งหู
เอาไม่ให้มันนอนอ่ะไปไหนอ่ะ
ตั้งวงแล้ว
ก็มันเจ็บ
ใคร
ฮะ อะไรนะ
มันเจ็บอะไรลูก
ก็มันเจ็บก็มันเจ็บก็มันเจ็บ
ไม่ได้อะ
นอนไม่ได้มันเจ็บก็มันเจ็บมันนอนไม่ได้
มันคิดถึงแม่มันลูก
อย่าจับคอมัน
ก็มันเจ็บมันนอนไม่ได้
คิดถึงแม่มัน
เอาไปคืนแม่มันเลยไป ให้ไปตายไปคืนเลย นอน นอนวางลงนอน เอา
แม่ก็นะอ๋อ
เดี๋ยว นอน นอนลงนอนลงแล้วผ้าห่มไว้โอ้ยทะนุถนอมขนาดมันนี่ เดี๋ยวโดนปิดหน้าอย่าปิดหน้ามัน น่ารักไหมน่ารักไหม น่ารักไหม ได้ยินลุงถามไหมน่ารักเปล่า ไม่สนใจเลย มือนิ่มยังกับสำลีงานนี้ ทะนุถนอมมาก <laughs> นางรักมากเอามานอนด้วยเลยกันคืนนี้นะ อุ้มดูด้วยมันหลับอ่ะไหนหลับยัง
โอ้โห
มันหลับแล้ว
โอเค
แต่อุ้มมาหาลูกแมวดิ ลูกมันใกล้ๆดิมันเป็นไงมันหลับยังไหมเอามาดูใกล้ๆมันหลับยัง หลับอ่ะ ไหนดูดิมันหลับมั้ย
มันยังไม่หลับเลย
แมวไม่หลับเหรอ มันทำอะไรอ่ะมันทำอะไรหรือไม่หลับอ่ะกล่อมมันร้องเพลงกล่อม หืม <laughs> ร้องเพลงกล่อมดิ
ไม่นอนว่ะ
มันไม่นอน อ่ะกล่อมมันนอนต้องร้องเพลงให้มันนอน
กินข้าวอะไรดีเย็นนี้
เป็นการนอนเป็นการเนื้อ เชื่อนเอาเนื้อ ไก่ย่าง
มันยืน
มันดูนะแม่ มันก็ดูนะ
มันก็ตื่นโอเค
อ๋อมันตื่น
มันก็ตื่นมันก็ตื่น
ได้ยินได้ยินมันต้องยืน
อยากมันก็อยากเลย
เดี๋ยวมันก็ดับ
แล้วมันก็อยากเลย
ป้าก็ฟังนิดไม่เข้าใจ
มันพูดอะไรหยอง
แม่พูดภาษาในป้าก็ฟัง
ไหนดูดิเอามาดูดิมันหลับยังเอามาดูดิ
ภาษาต่างดาว
ไหนดูดิหลับยัง
อันนี้พูดภาษาต่างดาว
เอามาดูใกล้ๆมันหลับยัง หลับไหม
หลับแล้ว
มันยังไม่หลับเลย
มันยังไม่หลับ
ยังไม่หลับ บอกมันเนี่ยร้องเพลงกล่อมเนี่ยทำไมไม่หลับ แล้วเพลงนี้มันจะหลับเหรอ เอาเพลงใหม่ดิ
เพลงร้องเพลงโกโก้วาให้ฟัง
โกโกวาที่หนูอยากได้โกโกวาที่หนูอยากใส่
เอาเปิดเพลงโกโกว่าให้แมวฟัง เอา <laughs> เอ้ย เมื่อเด็กหญิงหยองเลี้ยงแมวต้องเปิดเพลงโกโกว่าให้แมวฟัง
นี่นะโกโก้
เอา เนี่ยเปิดให้แมวฟังให้คนฟังเนี่ย เอามาใกล้ๆแมวดิ
แม่โกโก้วะ
ตกลงไม่ได้เปิดให้แมวใช่ไหมหรือเปิดให้คนฟังเนี่ย
โอเค